นักล่าอสูร ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 4 กำลังพลชุดหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเงียบเชียบผ่านหมู่ไม้และพุ่มหนามโดยอาการเนิบช้ามั่นคง เครื่องแบบที่สวมใส่และอาวุธคล้ายจะเป็นทหารทว่าสีสันที่ดูแสนมืดมนและความรู้สึกกดดันที่แผ่ซ่านออกมาบอกให้รู้ว่าไม่ใช่ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ทหารธรรมดาทั่วไป สัตว์เล็กสัตว์น้อยกระโจนผลหนีด้วยความตื่นกลัวแม้พวกมันจะอยู่บนคาคบสูงและซ่อนตัวจนรอดพ้นจากสายตานักล่าได้อย่างแนบเนียนแค่ไหนก็ตาม แต่สัมผัสที่ได้รับเมื่อกลุ่มคนด้านล่างเคลื่อนตัวผ่านกระตุ้นสัญชาตญาณให้หนีเราให้รู้ว่าเพียงเท่านี้เพียงการพรางตัวอย่างเดียวไม่อาจคุ้มกันชีวิตตนเองได้ ทางที่ดีคือต้องหนีให้ห่างที่สุด นั่นแหละง่ายและปลอดภัยกว่ากันมากทีเดียว เห็นมันไหมกฤษสื่อสารผ่านวิทยุขณะเดียวกันก็เบนหน้าชำเลืองมองลูกน้องใต้บังคับบัญชาทั้งสองฝั่ง คำตอบที่ได้รับไม่ต่างกันสายหน้าเด็กชัดเจนว่า มันจะเป็นมนุษย์สัตว์หรืออะไรก็ตามที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ไม่มีวี่แววแถวนี้หรืออย่างน้อยก็พรางตัวกักรังสีความอำมหิตและชั่วร้ายไว้ในตัวได้อย่างแนบเนียนจนกลมกลืนกับธรรมชาติ ซึ่งนั่นเป็นอีกหนึ่งในความสามารถอันน่ารังเกียจที่ได้รับจากเจ้าเหนือหัวของพวกมัน อสูร จากร่องรอยที่เห็นไม่ไปไหนหรอกพี่ผมยืนยัน นี่แหละร่างของมันแน่ๆเพียงแต่จะซ่อนที่ไหนก็เท่านั้น ฉันไม่เคยแคลงใจในสัญชาตญาณนักล่าของแกเลยชาญเอ๋ย ที่ไล่ล่ามันจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนมาที่นี่ก็ด้วยความสามารถแกทั้งนั้นกริดว่า แต่ให้ตายเถอะว่าสงสัยลอกกาแฟมากไปตาฉันชักลายไม่เข้าท่า ไม่ใช่เพราะรีกาแฟหรอกพี่ไอ้นี่ต่างหากต้นเหตุ ฐานนินแย้งช่วยเฉลยความฉงนในอาการมึนงงของหัวหน้าทีมและเพื่อนคนอื่นๆที่ยังไม่รู้ตัว พลางเตะเห็ดดอกหนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่เท่ากำปั้น ทันทีนั้นละอองเกสรของมันพลันฟุ้งกระจายไม่ต่างจากเห็ดขี้ควาย เพียงแต่สีและกลิ่นค่อนไปทางสดใสและหอมเอียนกว่าเท่านั้น และนั่นย่อมหมายถึงฤทธานุภาพเมาเบื่อหลอนประสาทของมันย่อมมีมากกว่าด้วยเช่นกัน ใครในกลุ่มเราคงเผลอเตะไปโดนโดยไม่รู้ตัว ธานินว่า แล้วแกจะไปเตะซ้ำอีกดอกเพิ่มฤทธิ์ให้มันมอมเมาหนักทำสากกระเบืออะไรวะ ชาญ หันมาตั้งกระทู้เชิงตำหนิ ฝ่ายผู้เฉลยข้อสอบว่าเหตุใดจึงเริ่มวิงเวียนศีรษะตาลายเพียงแต่ยิ้มแห้งเท่านั้น แต่แล้วอยู่ไม่อยู่พลันเกิดหมอกขาวหนาตาปกคลุมทั่วอาณาบริเวณอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ชาญชะงักเท้าพยายามติดต่อเพื่อนร่วมทีมผ่านวิทยุเนื่องจากใช้สายตาในการค้นหาไม่ได้เสียแล้ว ทัศนวิสัยในยามนี้แทบเรียกได้ว่าเป็นศูนย์แม้แต่ร่างกายตนเองนับแต่เอวลงไปยังมองไม่เห็น หมอกประหลาดหนาเกินไปและชัดเจนว่าไม่ได้อุบัติขึ้นเองตามธรรมชาติ ใครหรืออะไรก็ตามที่ชั่วร้ายและแข็งแกร่งมากๆสร้างมันขึ้น มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่โง่เขลา และไม่รู้จักประมาณตน คิดว่าวิวัฒนาการที่มีจะทำให้ตัวเองสามารถครอบครองโลกได้ ทำอะไรก็ได้ ผิดแล้ว พวกเจ้าเป็นเพียงเบี้ยหมากบนกระดานของข้าและเขาเท่านั้น นี่เป็นการฆ่าเวลาของเรา เจ้าแห่งความมืดและพระเจ้าปลอมเป็นเพียงการฆ่าเวลา ฆ่าเวลาเท่านั้น ใคร มึงเป็นใครวะแสดงตัวมา ชาญหันไปรอบด้านตะโกนก้องคอเป็นเอ็นพร้อมๆกับปากกระบอกปืนที่พร้อมระเบิดกระสุนใส่หากมีอะไรก็ตามโผล่ออกมาแล้วฉายชัดถึงความไม่น่าไว้ใจให้สัมผัส และแล้ว หมอกหนาพลันปรากฏ อาการเคลื่อนไหวแปลกตามันแหวกออกมาเป็นทางทอดยาวสู่เบื้องหน้า ราวกับเป็นคำเชื้อเชิญ ทว่าที่ดักอยู่เบื้องหน้าคือเพื่อนร่วมทีมนักล่าซึ่งท่าทีที่มีช่างดูพิกลนัก มันขัดขัดขยับแขนขาไม่ราบลื่นปางเครื่องจักรขาดน้ำมัน ที่สำคัญทุกคนล้วนมีสีผิวต่างไปจากปกติ ขาวซีดและแซมด้วยเส้นเลือดดำเป็นปื้น ทุกร่างหันหน้าเข้าหาชาญพร้อมสายอาวุธในมือไปมาอย่างน่าหวาดเสียว สองอย่างที่มองปราดเดียวเขาก็มั่นใจ หนึ่งคือเพื่อนนักล่าเหล่านี้ตกอยู่ในอำนาจสะกดของใครบางคนและต้องการสังหารตนยังไม่ต้องสงสัย สองสัญชาตญาณนักฆ่าในตัวพวกเขา หายไปจนสิ้น ดูจากการวาดมือไม้แขนขาพร้อมอาวุธที่ควรจะยิงแต่กลับฟาดแทนท่อนไม้นั่นช่างน่าอดสูเสียจริง ข้าพบมันชาญ นั่นไม่ใช่พวกเดียวกับเราแล้วกริดนอนหมอบกระแตอยู่ทางเบื้องซ้ายร้องสั่งเสียงขาดห่วงเนื่องจากหายใจติดขัด ไม่ทราบไปถูกโจมตีมาตั้งแต่เมื่อใด มองไปทางขวามือธานินเองก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกัน แต่พี่กิตนี่มันพวกเรา ทุกคนตายหมดแล้ว เหลือแค่แกฉันแล้วก็ธานินเท่านั้น ข้าพวกนั้นข้าพวกมัน อย่าปล่อยให้วิญญาณพรรคพวกของเราถูกจองจำแบบนี้ พร้อมกันนั้นหนึ่งในเพื่อนนักล่าปรีเข้าใส่พร้อมง้างแขนเหวี่ยงปืนยาวขึ้นหมายฟาดให้สุดแรงด้วยปฏิกิริยาที่ตอบโต้ที่ถูกฝึกมาจนเข้าเส้น ชาญเอี้ยวตัวหลบพร้อมกระแทกคมมีดใส่ส่วนท้องน้อยสุดแรงบิดข้อมือและกระชากให้คมตัดฉับจนเนื้อหนังเปิดกว้างในแนวขวางทิ้งพวงไส้และเครื่องในทะลักพรวดลงกองกับพื้นก่อนที่ผู้เป็นเจ้าของจะล้มฟุบชักกระตุกสองสามครั้ง เอ่ยบอกขอบคุณเสียงแผ่วแล้วจึงนิ่งไป ขาดใจตายในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ชาญผงะถอยหลังแข้งขาอ่อนก้มมองมือสองข้างที่เปื้อนเลือด เมื่อครู่ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะกลไกของร่างกายเคลื่อนไหวไปหาเองหาที่สิ่งที่ใจหรือสมองสั่ง และเขาฆ่าเพื่อนร่วมทีมอย่างโหดเหี้ยมไปแล้วหนึ่งคน ไม่ไม่ไม่นะเว้ยไม่ ภาพเบื้องหน้าตัดฉับสลับฉากเล่นเอาเวียนศีรษะจนเกิดกลั้นอาเจียนโอก นี่เป็นเพียงความฝัน ความฝันจากประสบการณ์จริงที่ไม่เคยแก้ให้หายได้เลย เพียงหลับตาเท่านั้นภาพเพื่อนนักล่าในทีมที่นอนระเกระกะก็ฉายชัดให้เห็นปานเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ และราวกับเป็นอุปทานหลอกหลอนไม่รู้จบ กลิ่นคาวเลือดไม่เคยจางไป จากการสัมผัสนับแต่วินาทีเดียว แม้จะใช้สิ่งใดล้างก็ไม่เคยจางลงจนนิดเดียว มีแต่นานวันเข้ายิ่งฉุนคาวขึ้นเรื่อยๆฝันร้ายหรือคุณทหาร เหลือบมองไปยังต้นเสียงก็เห็นบาทหลวงหนุ่มนั่งด้วยอาการกึ่งสบายใจทิ้งตัวกึ่งระวังอยู่ยังเก้าอี้มุมห้อง ข้างกันปราโมทนั่งหน้าเครียดกับเอกสารบางอย่างกองโตแต่ก็เปรยลอยๆเห็นจะเป็นแบบนั้นแหละหลวงพ่อเมื่อครู่ก็ตกอกตกใจกับเสียงละเมอเขาไปรอบหนึ่งแล้วไม่ใช่หรือ ละเมอ ผมนะหรือละเมอ โอ้โห ปาโมดวางปากกาทำท่าขึงขังว่าหากอยากรู้เดี๋ยวจะสาธยายให้ฟังจนหมดเปลือก ก็พอดีกับประตูห้องพักมีเสียงเคาะเกิดขึ้นจากด้านนอก ตามด้วยเสียงหวานแหววของผู้หญิงสาวเอ่ยเรียกตามมารยาท
เห็นไฟยังเปิดอยู่ ยังไม่หลับใช่ไหมคะ ฉันมาชวนคุณลงไปร่วมงานฉลองที่หมู่บ้านนะคะ
สามหนุ่มผู้เป็นแขกเหลียวสบตากัน ไม่ผิดแน่นั่นเสียงทาราหัวหน้าหมู่บ้านผู้มีรูปร่างหน้าตาอ่อนกว่าวัย น่าแปลก ทั้งที่เมื่อกลางวันที่พบกันไม่ได้คิดอะไร นอกจากหล่อนงดงามน่าชื่นตาชื่นใจ ทว่าเมื่อได้ยินเสียงกันคราวนี้กลับมีอาการกำหนัดปะทุขึ้นเงียบๆในใจพวกเขา ไม่เว้นแม้แต่โจเซฟบาทหลวงผู้ที่ตนให้พระคริสต์จนเมื่อดึงสติกลับมาได้แทบอยากเอาแส้ที่มีตะขอติดปลายหรือที่เรียกว่าแมวเก้าหางเคียนตัวเองเสียให้รู้แล้วรู้รอดแต่ก็แต่มันไม่มีอยู่ที่นี่เท่านั้นเอง
คุณคะ ฉันมารบกวนหรือเปล่า
ด้านนอกยังคงร้องถามเสียงหวานกระตุ้นทั้งสติและความกำหนัดให้กระเจิดกระเจิง ปราโมทดูจะมีความอ่อนแอทางจิตประสาทที่สุดในขณะนั้น เขาดีดตัวลุกพรวดเดินแข็งทื่อไปเปิดประตูโดยที่ชาและบาทหลวงหนุ่มห้ามไม่ทันและทันทีที่ประตูเปิดออกลมด้านนอกหอบกลิ่นน้ำหอมจากน้ำปรุงไม่ทราบชนิดเข้ามาตลบในห้อง เล่นเอาอีกสองหนุ่มมึนตึงภาพในคลองจักษุพร่าเบลอไปชั่วขณะ ครั้นแล้วทุกอย่างก็ดูไม่ชัดเจนอีกต่อไป อาการกึ่งหลับกึ่งตื่นครอบงำพวกเขาทั้งสามห้ามตนเองไม่ได้ทาราหัวหน้าหมู่บ้านสาวว่าอย่างไรสั่งอย่างไรก็ปล่อยไปตามนั้นอย่างว่าง่ายนางพานักท่องเที่ยวที่เปรียบเสมือนแขกบ้านแขกเมืองไปร่วมงานเลี้ยงปรนเปรอด้วยสุราและอาหารเลิศรสซึ่งนำมาเติมไม่ยอมปล่อยให้พร่องโดยสาวงามกลิ่นกายหอมนุ่งผ้าน้อยชิ้น เสียงหัวเราะของพวกเขาเคล้าไปกับดนตรีซึ่งบรรเลงโดยมีนวลนางร่ายระบำโยกย้ายให้ร่างกายที่อวบอิ่มสถานสะท้อนไปตามจังหวะอย่างน่าชม หากสวรรค์มีจริงก็คงเป็นที่นี่กระมัง ว่าไหมหลวงพ่อ ฉันว่าเสียงอ้อแอศีรษะหนักจนคอและบ่ายืนให้ตรงไม่ไหว อีกฝ่ายไม่ตอบเพียงแต่นั่งคอคลอนงอนแง่นแบบเดียวกัน ทางด้านปราโมทไม่ต้องพูดถึงหัวเราะร่าเต้นรำกับหลากหลายสตรีโดยทวงท่าสอดประสานกันประหนึ่งเจ้าตัวเป็นคนพื้นที่ และแล้วภาพทุกอย่างก็เคลื่อนที่ผ่านหน้ารวดเร็วคล้ายจะมีคนเร่งสามหนุ่มนักท่องเที่ยวพบตนเองอยู่ในลานพิธีอีกที่หนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเป็นที่ใด และพวกตนมากันที่นี่ได้อย่างไรรู้แต่ว่าพวกตนถูกมัดทั้งมือและเท้านั่งคุกเข่าโดยมีหญิงสาวร่างเปลือยนับสิบพร้อมอาวุธในมือที่ใช้ในลักษณะแทงหรือเฉือนอยู่ด้านหลังก็ยังอุตส่าห์หัวเราะร่วนยิ้มหวานกันออกมาได้ นอกจากพวกเขาแล้วยังมีบุรุษอีกหลายคนถูกจองจำไว้ในลักษณะเดียวกันหากแต่คนเหล่านั้นมีท่าทีหวาดเกรงผิดกับสามหนุ่มฟ้ากับเหว บางคนร่ำไห้ออกมาอ่อนวอนให้ทาราปล่อยตนออกไป บางคนหมดอาลัยตายอยากตาบวมช้ำคางแก้มเปลือกไปด้วยคราบน้ำตา พวกเขาถูกจับมัดนั่งคุกเข่าเป็นวงกลมล้อมรอบรูปปั้นหินขนาดใหญ่สูงร่วม3 เมตร พื้นด้านล่างถูกเซาะเป็นร่องจากจุดที่นั่งของใครของมันลากเป็นทางยาวไปยังฐานรูปปั้นที่ว่านั่น ซึ่งถูกขุดและฉาบด้วยปูนเป็นแอ่งกลมเรียบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางราวเมตรเศษ
โอ้ พระแม่ลิลิตมารดาแห่งความมืดโปรดรับฟังข้า เครื่องบรรณาการแห่งท่านพร้อมแล้วเบื้องหน้านี้ ขอท่านรับเอาวิญญาณบุรุษโสมมทั้งหลายไปเป็นทาสรับใช้ โปรดรับเอาเลือดเนื้อพวกมันสนองความต้องการของท่านให้อิ่มเอมและประทานพรชัยแก่ข้าและคนของข้าอย่างที่เป็นมาและจะเป็นต่อไปด้วยเถิด
ทาราซึ่งยืนผึ่งผายอวดรูปร่างอยู่ตรงกลางข้างรูปปั้นตะเบงเสียง โอ้ลิลิต หญิงสาวคนอื่นๆในพิธีกรรมออกปากครวญขณะทิ้งตัวคุกเข่าในท่าสักการะแบบเดียวกับที่นางทำ แขนเหยียดมาเบื้องหน้าสองมือแผ่แบศีรษะก้มต่ำหน้าผากจดพื้น ครั้นแล้วหลังเงียบไปอึดใจชายคนแรกหัวแถวก็ทำหน้าที่เป็นเครื่องสังเวยลำคอถูกปาดด้วยมือมีดที่ยืนค้ำด้านหลัง เชือดจนกว้างเลือดสาดตามจังหวะการเต้นถี่เร็วของหัวใจ หลังร่างของเขาถูกทิ้งให้นอนเกลือกกลิ้งไปยังไม่ทันไร รายที่สองและสามก็ตามมาเรื่อยๆ เลือดสดๆไหลตามร่องที่ถูกแซะลงไปเติมในแอ่งที่เคยว่างเปล่าจนเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ เสียงเนื้อหนังถูกเฉือนดังชุดชัวแทนที่จะทำให้สามหนุ่มในฐานะนักท่องเที่ยวหวั่นใจ กลับพากันเงียบกริบไปเสียอย่างนั้น คุณมีแรงเหลือไหมคุณทหาร อยู่ไม่อยู่บาทหลวงหนุ่มก็เอ่ยถามดื้อๆชาญหันมองแสดงสีหน้าฉงนใจความพลาเลือนทุกประการที่ค่อยๆละลายหายไปช้าๆถูกทำลายหายไปจนสิ้น อย่ามองอย่ากระตกกระตาก บาทหลวงโจเซฟว่าเสียงแผ่วกระซิบนั่นเราให้รู้ว่านี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน ความอยู่รอดของผมกับคุณปราโมทฝากไว้ในมือคุณแล้ว มีเทคนิคเอาตัวรอดอะไรดีๆตอนนี้นี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะนำมาใช้ ขณะเดียวกันชายฉกรรจ์ที่ถูกนำมาบูชายัญก็ล้มลงคอเปิดเป็นแผลเวอะทีละรายและมันใกล้มาถึงพวกเขาเข้าทุกทีชาญพยายามมองหาทางหนีทีไล่โดยที่ยังแซงก้มหน้าหงุดต่อไป และแล้วทางขวามือแสงสว่างจากด้านนอกที่สอดผ่านเข้ามาตามกระจกของหน้าต่างก็เป็นดังทางที่พระผู้เป็นเจ้าเบื้องบนประทานให้ ทางขวามือเห็นหน้าต่างนั่นไหมทันทีที่ผมให้สัญญาณคุณกับคุณนักค้นคว้าวิ่งแล้วพุ่งตัวออกไปเลยทนเจ็บเอาหน่อยก็พอ ฮะเดี๋ยวก่อน ขาคำบัตรหลวงหนุ่มชาญก็เริ่มแผนการทันทีจังหวะที่หญิงเปลือยเปล่ากดคมมีดลงหมายเชือดคอหอยของเขานางก็มีอันต้องร้องออกหงายท้องหงายไส้ เมื่อชาญทะลุตัวลุกขึ้นยืนศีรษะกระแทกเข้ากึ่งปากกึ่งจมูก มีที่กระเด็นหลุดมือนั้นอดีตนักล่าใช้เท้าเตะงัดปลิวเบือเข้ามือปานภาพยนตร์กำลังภายใน เพียงอึดใจเดียวก็สามารถตัดเชือกปล่อยทั้งตัวเองและเพื่อนอีกสองคนเป็นอิสระได้อย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้เลยหลวงพ่อ ชาญคำรามบาทหลวงโจเซฟดีดตัวขึ้นได้ก็พุ่งไปทางด้านขวาสุดแรงแล้วก็ต้องชะงักเมื่อชาญร้องบอกว่าให้พาปราโมทไปด้วยอีกคนยังไม่หลุดออกจากภวังค์นางนาเสื่องรอความตายอยู่กับที่อย่างน่าหมั่นไส้ หากนี่เป็นบททดสอบที่พระองค์มอบให้ ครั้งหน้าขอเบากว่านี้สักหน่อยจะได้ไหมบาทหลวงหนุ่มโอดออกแรงกระชากคอเสื้อปราโมทลากอีกฝ่ายไปกับพื้นเมื่อได้ระยะก็กัดฟันเหวี่ยงนักค้นคว้าหนุ่มกระแทกหน้าต่างจนแตกกระจายไม้หักเกลื่อนพร้อมกับร่างของปราโมทผลุบหายออกไปด้านนอกจากนั้นตนก็พุ่งตามออกไป ฝ่ายชาญขณะนี้ต้องกึ่งวิ่งกึ่งหยุดเนื่องจากถูกขัดขวางจากบรรดาหญิงสาวซึ่งไม่รู้ไปเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน บางครั้งกระชากเขาเสียตัวปลิวทั้งที่ร่างกายกำยำกว่าอย่างเห็นได้ชัด บุรุษย่อมไม่ทำร้ายสตรีทว่าบุรุษแท้ย่อมไม่ปล่อยให้สตรีทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียวเขากำหมัดแน่นชกสวนหญิงสาวนางใดก็ตามที่แถหน้าเข้ามาเสียล้มฟุบกองรายทางจนกระทั่งถึงหน้าต่างซึ่งโล่งโจ้งไร้บานก็เตะเท้าดีดตัวขึ้นและผลุบหายออกมากองด้านนอก ปราโมทเพิ่งได้สติเอาเดี๋ยวนั้นถามได้เพียงประโยคเดียวว่า เกิดอะไรขึ้นก็มีอันต้องเซถลาร้องลั่นเมื่อทั้งโจเซฟและชาญหิ้วปีกคนละข้างแล้วกระชากตัวให้วิ่งตามจนหัวหลักปักขวิด
ทางนี้มาทางนี้
สารนั่นเองเขายืนอยู่ไม่ไกลนักฉายไฟเป็นสัญญาณพร้อมร้องบอกเร็วจีสามคนวิ่งคลุกคลับไปรวมกันที่นั่นและพลุบหายไปกับเมฆไม้ท่ามกลางม่านราตรีทิ้งการไล่ล่าและเสียงระเบงเซ็งแซ่ทั้งเกลียวกราดเจือโกลาหลเอาไว้เบื้องหลัง
พวกมันไปทางนั้นเร่งตามไปเร็ว
เสียงหญิงสาวทว่าห้าวและดุดันหลายคนตะโกนโหวกเวกชาญหันกลับไปมองเห็นพวกนางวิ่งห่อตามมาติดๆกระทั่งจังหวะนั้นสะดุ้งใจเมื่อตนวิ่งผ่านเงาของใครคนหนึ่งที่ยืนทะมึนนิ่งหวุดหวิดจะชนโครมและล้มหัวร้างข้างแตก
ขออภัยด้วยที่ต้องทำร้ายเพศแม่
สารคำรามลั่นรั้งรออยู่ครู่ก่อนเสียงกัมปนาทของลูกซองจะอุบัติขึ้นพร้อมๆกับร่างของหญิงสาว 3-4 คนซึ่งเป็นทัพหน้าในการไล่ล่าจะร่วงพลอยจากคมกระสุนเขากระชากกระจมมือแล้วยิงซ้ำใส่อีกจำนวนหนึ่งที่วิ่งตามหลังมา สองปลอกทำเอาเจ็บและตายไปเรือนสิบ แต่เพียงเท่านี้ก็ช่วยซื้อเวลาและการหลบหนีได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
ตรงไปเลยตรงไปจนกว่าจะออกนอกหมู่บ้านตรงไป
สารบอกขณะเดียวกันก็สับเท้าวิ่งตามเต็มกำลัง อึดใจใหญ่ๆพวกเขาก็ออกนอกเขตหมู่บ้านได้สำเร็จ สารบอกว่าห้วยสายเล็กๆที่น้ำเหนือเข่าขึ้นมาเล็กน้อยนี้เป็นเขตขามที่สาวสวยสยองบ้านตรงเงียวไม่กล้าข้ามมา และก็เป็นเช่นนั้นจริงพวกเขานั่งหอบเจ็บซี่โครงอยู่อีกฝั่งขณะที่บรรดานักล่าสาวบ้านตรงเงียวยืนตัวขาวโพลนรับแสงจันทร์ตะโกนคำรามข้ามห้วยขู่เข็นแต่ไม่กล้าลุยน้ำข้ามมาอย่างน่าประหลาด แค่เฉียดใกล้ให้ปลายเท้าถูกน้ำยังไม่กล้าด้วยซ้ำ อึดใจใหญ่บริเวณนั้นก็เงียบกริบเนื่องจากนักล่าตรงเงียวทยอยถอนตัวจากสมรภูมิทีละนางสองนางที่สุดก็เหลือทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า ทำไมพวกนั้นถึงไม่ข้ามมา ชาญถาม
ใครจะรู้น้ำนี่อาจมีคุณวิเศษบางอย่างที่ทำให้แม่เจ้าประคุณทั้งหลายสิ้นกำลัง หรืออาจแตะต้องเพียงนิดเดียวและชักดิ้นชักงอตายไป ผมไม่รู้ไม่เคยหาคำตอบได้ มั่นใจแต่ว่าใครก็ตามที่ต้องการหนีรอดจากหมู่บ้านนั้นต้องข้ามมายังฝั่งนี้ส่วนทิศอื่นจะเป็นแบบเดียวกันไหมผมเองก็ไม่แน่ใจ
สารตอบชานิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนสบถออกมา เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเราวิ่งมาอีกฝั่งแล้วต้องเข้าใกล้ไอ้เขาประหลาดนั่นดอกหรือ ลุงไงมันย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นได้เล่า
นั่นแหละความน่าพิศวงของมัน
สารว่าชาญผู้ตั้งกระทู้ด้วยความฉงนหันมอง
อย่างกับว่ามันนึกอยากให้ใครเข้าไปก็ตั้งตงานอยู่นิ่งๆไม่หายไปไหนแต่พอมันไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่มย่ามกับคนหรืออะไรในนั้นมันก็จะหายไปดื้อๆหรือย้ายไปที่อื่นนั่นแหละ เหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องผ่านกลางหมู่บ้านเพื่อไปถึงมันเป็นอีกหนึ่งความพิศวงไม่รู้ตรงเงียวมีอะไรพิเศษนัก
นั่นก็คือ ปราโมทถามบ้างทั้งที่รู้คำตอบอยู่ก่อนแล้ว
นั่นก็คือหากต้องการอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับหมู่บ้านลึกลับนั่นต้องการจะเข้าไปในเขาลูกนั้นทางเดียวคือต้องผ่านตรงเงียวไปและดูท่าพวกคุณคงมาไม่ถูกจังหวะเท่าไหร่ตอนแรกคุณมีสถานะเป็นเครื่องสังเวย ตอนนี้มีเพิ่มอีกอย่างคือเหยื่อ เข้าใจใช่ไหมที่ผมจะสื่อนะ
ไม่มีอะไรซับซ้อนแต่จะทำภารกิจให้สำเร็จได้ทางเข้ามีแค่ทางเดียวเท่านั้น ฉันว่า เพียงแต่เราจะผ่านมันไปได้ง่ายๆขนาดนั้นหรือเปล่า นั่นเป็นสิ่งที่ผมกำลังสงสัยอยู่ พระเจ้ามีวิธีเสมอในการทดสอบความตั้งใจของมนุษย์ บางครั้งอาจดูยากลำบากจนมองไม่เห็นทางออก แต่เชื่อผมเถอะมันมีอยู่แน่ๆบาทหลวงโจเซฟว่ายืดตัวขึ้นสูดลมหายใจเข้าจนสุดปลายลม กักเอาไว้ครู่หนึ่งแล้วจึงค่อยๆผ่อนออก นั่นเป็นวิธีการสงบจิตใจและตั้งสมาธิอย่างหนึ่งที่หลายคนคุ้นเคย ทว่าสิ่งที่เขากระทำต่อไปหลังจากนั้นทำเอาทั้งปราโมทและชาญร้องลั่นหรือแม้แต่สารเองก็ถึงกับพุ่งตัวไปคว้าเขาไว้ด้วยอาการตื่นตกใจ เพราะเขากำลังจะข้ามห้วยตรงกลับไปยังหมู่บ้านตรงเงียวอีกครั้ง หลวงพ่อทำอะไรนะ ชาญร้องถาม สิ่งที่ผมถนัดงานที่คนของพระเจ้าต้องทำ ผมเชื่อเหลือเกินว่าหมู่บ้านนั้นถูกครอบงำโดยอำนาจของปีศาจร้าย และหน้าที่ของผมคือ ปัดเป่ามันก่อนจะกลายเป็นเนื้อร้ายแล้วยากต่อการกำจัด นี่แหละหน้าที่ของผมต่อโลกใบนี้ มันจะไม่เสี่ยงไปหน่อยเลยหลวงพ่อเราเพิ่งรอดจากการถูกปาดคอกลายเป็นเหยื่อบูชายัญกับลัทธิวิปลาสนั่น
อย่างที่บอกคุณทหารนี่เป็นงานของผมถึงแลดูจะยากและอันตรายแต่พระเจ้ามีทางออกให้เสมอ
ป่วยการสำหรับจะห้ามปรามบาทหลวงหนุ่มผู้มีศรัทธาเต็มเปี่ยมแน่นอนสัญชาตญาณทหารบอกให้ชาญตามเข้าไปติดๆแต่แล้วความโกลาหลก็อุบัติขึ้นอีกครั้งไม่อยู่ไม่อยู่น้ำในลำห้วยที่เคยตื้นเขินเดินข้ามได้ง่ายเกิดปั่นป่วนจนไม่ต้องคิดถึงการสาวเท้าตามไป เพียงแค่ทรงตัวให้อยู่ก็ลำบากเต็มทน จากที่เห็นราวกับว่าอำนาจมืดใดๆก็ตามที่แผ่ซ่านปกคลุมบ้านตรงเงียเอาไว้แบบนั้นต้องการแบบนี้ การที่ตัวผู้มีศรัทธาต่อพระเจ้าซึ่งนับว่าเป็นคู่แข่งของมารร้ายคือประสงค์ใหญ่ก็มิปาน เปลี่ยนแท้ๆชาสบถขบกำแน่นนับแต่เขาประกอบสัมมาอาชีพซึ่งส่วนใหญ่ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติทั่วไป เพิ่งจะมีบ้านตรงเงียวนี้เองที่เล่นงานเขาเสียไปไม่เป็นกับภารกิจที่มีฤทธิ์ครั้งนั้นยังไม่หนักหนาเท่าครั้งนี้ไม่เคยมีสักครั้งที่ชาญจะพลาดท่าหลงมัวเมาไปกับมนต์ลวงของปีศาจร้ายเช่นครั้งนี้มาก่อน ขณะที่ยืนตะลึงกับธรรมชาติที่แปรผันแบบปัจจุบันทันด่วน ชาญรู้สึกว่าตัวเองถูกกระชากด้วยแรงมหาศาลของใครคนหนึ่งด้วยร่างกายกำยำที่สูงใหญ่ของเขาสารหรือปาโมดไม่มีทางทำได้หรือต่อให้ทั้งคู่ร่วมแรงกันก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะกระชากเสียหงายหลังได้หรือไม่ ชาสะบัดสุดแรงกระทั่งหลุดจากการจับรั้งและหันหน้าเผชิญหมายจะตอบโต้ผู้ที่มีกำลังมหาศาลนั้น แต่แล้วเพียงเสี้ยววินาทีเขาก็หยุดกึกยั้งใจยั้งมือเอาไว้ได้ทันไม่เห็นว่าคนตรงหน้าหรือกลุ่มที่อยู่ถัดออกไปอีก 4-5 คนนั้นคือผู้ใด พี่กิต เออสิวะ นี่นึกบ้าอะไรถึงได้ไปยืนให้น้ำพัดแบบนั้นกฤษถาม พี่มาที่นี่ได้ยังไงไหนว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็เป็นวันไม่ใช่หรือ กฤษถามกลับว่าพูดจาเลอะเทอะอะไร ออกมาผ่านสายตาก่อนที่ธานินอดีตเพื่อนนักล่าจะถามเชิงอธิบายว่า ชาญคงเมาหนักไปแล้วกำมังจึงไม่รู้วันรู้คืนเพราะที่ชาญตั้งกระทู้ฉงนสงสัยคือสิ่งที่พูดคุยกับอดีตหัวหน้าเมื่อวันก่อนไม่ใช่หรือ แปลกตรงไหนที่จะเดินทางข้ามประเทศมาถึงตรงเงียวแห่งนี้ได้ ในเมื่อระยะเวลามันผ่านมาแล้วกว่า40ชั่วโมง อะไรนะ ชาญโพล่งยังไม่เชื่อหูแน่ละมันจะผ่านไปเกือบ2 วันได้อย่างไร ในเมื่อเขาจำได้ดี พักอยู่ที่ตรงเงียวนี้ยังไม่ทันพ้นคืนด้วยซ้ำหลักฐานคือเสื้อผ้าของทั้งเขาและปราโมทต่อให้เป็นคนขี้เกียจอย่างไรแต่จะให้สวมชุดเก่า2 วันติดทั้งที่ไม่ได้อยู่กลางป่ากลางดอยมันเป็นไปไม่ได้
นี่ละอีกอย่างหนึ่งที่น่าฉงนของหมู่บ้านนี้ เวลาเหมือนมีใครบางคนสามารถหยุดเวลาเอาไว้ ในความรู้สึกของเราอาจเหมือนผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง แต่ความจริงแล้วล่วงข้ามวันข้ามคืน บ้านตรงเงียวนี้ราวกับอยู่อีกมิติเลยล่ะคุณทหาร เห็นจะไม่พ้นว่าหมู่บ้านนี้เป็นของแม่มดจริงๆเสียแล้วกระมัง ปราโมทครวญทรุดตัวลงนั่งด้วยอาการมึนตึง จับต้นชนปลายไม่ถูก คนอื่นๆเองก็ไม่ต่างกัน ผู้ที่ดูจะคุ้นเคยกับความประหลาดชวนสับสนที่เกิดขึ้นไม่รู้จบ เห็นจะมีแต่สารผู้ที่เข้านอกออกในหมู่บ้านนี้หลายครั้ง และยังสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้คนเดียวเท่านั้นกระมัง